องค์การบริหารส่วนตำบลพิชัย ในวันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในงานแถลงข่าว การแข่งขันชกมวยกราบขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีเรา มีโครงการที่สำคัญแม่ไม้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติให้ชาวจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียง
ท่าที่สองนะครับก็คือท่าศอกฮะแม่สะบัดกว้างนะครับ น้องๆนะครับออกหมัด ชุดแรกนะครับเป็นออกหมัดตรงหนึ่งสองนะครับแล้วก็หมัดกว้างนะครับ น้องๆนะครับออกหมัดคมมากเลยนะครับ เสริมด้วยเข่านะครับก้าวแทงเข่าเลยนะครับ ไวนะครับ ครับชุดต่อไปศอกนะครับศอกงัดนะครับ ศอกฟันศอกนะครับ แล้วก็โอ้โหนะครับ ศอกกลับเลยนะครับท้ายนะครับ อีกครั้ง โอ้โหนะครับตรงนี้ อนุมานถวายแหวนครับ ไหวไหมเอ่ยไหวไหมปีกมวยหงนะครับ ก่อน โอ้โหลูกนี้นะครับสับหอกโมฆะศักดิ์นะครับ
ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ทางค่ายสุรศักดิ์มนตรีเราได้จัดมวยการกุศลนะครับเป็นมวยมหากุศล เพื่อที่จะนำรายได้ที่ได้จากการจัดมวยในครั้งนี้ครับนำมาสร้างโดม โดมที่ประตูสองของค่ายสุรศักดิ์มนตรี ประโยชน์ของโดมอันนี้จะมีประโยชน์เพราะว่าเมื่อสร้างแล้วจะเป็นของทางราชการ ทำให้ประชาชนที่เข้าออกค่ายเนี่ยเวลาผ่านการตรวจบริเวณประตูสหเนี่ยก็จะใช้โดมเนี่ยเป็นสามารถที่บังแดดบังฝน ทำให้เจ้าที่เองก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในการมาติดต่อราชการในค่ายสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศดังกล่าว เพราะนั้นการจัดมวยการกุศลครั้งนี้นะครับ จะเป็นการระดมระดมทุนเพื่อก่อสร้างโดมของทางราชการที่จะมีประโยชน์อย่างยิ่ง ก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนว่า ศิลปะมวยไทยนะครับ เป็นศิลปะที่มีค่าประจำชาติของไทยเรา การที่เราจะมาดูมวยในวันดังกล่าว นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์การต่อสู้ซึ่งอยู่คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยแล้ว เงินที่ได้ได้จากการชกครั้งนี้ก็ยังเป็นประโยชน์ต่อทางราชการของค่ายสุรศักดิ์มนตรีอีกด้วย ซึ่งผลก็ได้รับถึงประชาชนที่เข้าออกค่ายให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ อยากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวลำปางนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเราพบกันที่เวทีมวยค่ายสุรศักดิ์มนตรี มาช่วยกันชมกีฬามวยศิลปะประจำชาติ มาช่วยกันเพื่อทำให้งานราชการนั้นสามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้าออกได้อีกด้วย เรียนเชิญทุกท่านครับ พี่น้องประชาชนชาวลำปางในครั้งนี้นะครับ เพื่อมาชมมวยมหากุศลค่ายสุรศักดิ์มนตรี เราจำหน่ายบัตรไว้สองราคาด้วยกันคือราคา สองร้อย บาทต่อหนึ่งท่าน และ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งท่าน สามารถมารับซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันมวยครั้งนี้ได้ที่บ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งบ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยเราเปิดให้ประชาชนพี่น้องเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามอยู่แล้วทุกๆวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาไม่มีวันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาก็มาเที่ยวชมบ้านป่องนักมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์บ้านป่องนักที่สำคัญได้มาเก็บภาพที่สวยงามบ้านป่องนักแล้วยังสามารถจำหน่ายหรือซื้อบัตรมหาบัตรมวยมหากุศลในครั้งนี้ได้ที่บ้านป่องนักอีกด้วยครับ